อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปปลูกอ้อย เรามาเอาความรู้อีกเล็กน้อยนะครับ หรือว่าเทคนิคแลกเปลี่ยนประสบการณ์อีกเล็กน้อยนะสำหรับการปลูกอ้อยนะครับ หลายคนชอบถาม นะครับว่า ดินเปียกนะครับ ดินเปียกไงครับดินเปียก ดินเปียกกับดินแห้งนะ แบบไหนดีกว่ากันนะครับ ชอบถามแล้วก็ดินที่เหมาะสมในการปลูกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหน อ่ะ ก่อนอื่น ยังไงครับ ผมจะให้ดูแปลงข้างหลังเลยนะครับ นี่คือแปลงใหญ่ ประมาณสิบ สิบสามนะครับสิบสอง สิบสามไร่ นะครับ แปลงนี้แหละเป็นแปลง โปรเจกต์เต็มเลยนะครับเรื่องการทำ อ้อยผลผลิตสูง ซึ่งก็ ปลูก ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า ส่วนข้างล่างเขาจะยังยังลงไม่ได้ ส่วนที่ปลูกก่อนก็เริ่มโผเริ่มแตก เดี๋ยวมาพูดถึง เรื่องดินนะครับหลายคนชอบถาม พาไปดูอ้อยเลย นะครับ นี่คร่าวๆ คือเรา ผมก็จะไม่ชอบพูดอะไรลอยๆแล้วนะเราจะพามาดู ให้เห็นกับตาเลย นะครับลักษณะอ้อย การปลูกดินเปียกดินแห้งนะ เดี๋ยวผมมาพูดเรื่อง ตรงหน้าก่อนคือดินแห้งนะครับ ขยับไปหน่อยเขาจะเป็นดินซุ่มนะดินเปียก อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดินแห้ง ข้อดีนะข้อเสียของดินแห้งคืออะไรครับ เอาข้อดีก่อน ข้อดีของเขาคือ หลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าทำให้หญ้า เกิดช้า นะนี่ข้อดีนะ เกิดหญ้าเกิดช้านะครับไม่ค่อยมีหญ้า นะสำหรับดินแห้งดินปานกลางมหาแห้ง นะ ส่วนข้อเสียของเขาคือ เราจะต้องรอลุ้นนะครับว่า อ้อยเราจะเกิดหรือจะตาย นะเมื่อทำให้หญ้าเกิดช้า นะต้นหญ้าเบี้ยหญ้าเกิดช้าอ้อยก็จะเกิดช้าด้วยเช่นกัน สำหรับดินแห้ง ปานกลางมหาแห้ง นะครับนี่คือข้อดีข้อเสียของดินแห้ง ส่วนดินเปียกมาดูครับ ดินเปียกนี่ปลูกทีหลังนะครับ ปลูกทีหลัง ส่วนที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้นี่ นะครับ นี่คือดินเปียก เนี่ยเห็นไหมครับดินเปียก ขนาดปลูกที่หลังนะ นี่ เห็นไหมครับ ดินเปียก ข้อดี คืออ่าอ้อยเกิดเร็ว นะครับ เกิดเร็วมากเลยล่ะ นะครับทำให้อ้อยได้ให้ลูกเร็ว อ้อยหนาเร็ว นะครับข้อเสียทีนี้ข้อเสีย คือ เขาจะบวกมากับหญ้าด้วยหญ้าก็จะเกิดเร็ว นะ เบี้ยหญ้าก็จะขึ้นเร็ว มันมีแค่นี้ครับข้อดีข้อเสีย ของการ ปลูกดินชุ่มดินเปียกดินแห้งเพราะอะไรครับ คำถามที่ว่าดินเปียกดินแห้งเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณเตรียมดินได้ นั้นคุณปลูกได้เลย นะครับมันไม่มีผล อย่ามาถามหรือว่าอย่ามารอนะครับว่าต้องรอให้ดินแห้งขนาดนั้นขนาดนี้ไม่จำเป็นครับในเมื่อในเมื่อคุณลงผ่านสามได้ คุณลงผ่านพรวนได้นั่นคือดินพร้อมปลูกแล้ว นะ ส่วน เราอย่าไป เปรียบเทียบกับเจ้าใหญ่ๆเขาตอนนั้นเขาไล่ปลูกยังไม่ทันเฉยๆนะปกติเขาก็อยากปลูกเลยนะเขาเตรียมดินเสร็จแล้วเขาก็อยากปลูกเลยหมดทุกคนแหละครับ นะ แต่เขาต้องเร่ง หรือว่าปลูกไม่ทันเพราะเขาไล่ปลูกไปทีละแปลงใช่ไหมเขาได้เยอะอ่าพื้นที่เขาปลูกเยอะเขาก็เลยช้าโอเคนะครับเข้าใจ ตราบใดที่เตรียมดินได้ลงผ่านสามได้ ตีผ่านพรวนได้อ่านั่นคือปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องรอ นะ ส่วน อีกประเด็นหนึ่งคือฝนนะ ฝนเนี่ย ถ้าฝนหนักหน่อยนะดินเปียกดินแห้ง มันไม่มีผลนะครับมันก็จะแน่นเหมือนกันแจบเหมือนกัน นะหรือว่าดินแปลงไหนเป็นแอ่งกระทะมันก็มีข้อเสียเหมือนกันแต่ถ้าเราลงดินแล้ว เกินห้าวัน นะ อัตราการ เน่า มันก็จะน้อย นะครับโอเคนะ นอกจากที่พื้นที่ แปลงนั้นเป็นแอ่งกระทะจริงๆนะหลีกเลี่ยง เพราะว่าน้ำจะขังนานอ่านั้นเสี่ยงนะครับเสี่ยงมากที่จะเน่า อ่ะโอเค นะครับสำหรับเรื่องดินเปียกดินแห้งคร่าวๆนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ